เด็กมาแล้วแม่
งานญี่ปุ่น ไอ้งาน CW03 เราก็ยังไม่ได้เปิด
อันนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ อันนี้น้ำหนัก100 กิโลค่ะพี่ สวย
อันนี้ how much จ้านี่
รอรอ
how much
อันนี้
2,900
2,900 ราคาดีมาก 2,900 น้ำหนัก100
น้ำหนัก
กิโล
ใหญ่ยิ่ง
ใหญ่มาก
500-600 ชิ้นต้องไล่
อันนี้ได้ประมาณ
ตัวกี่บาทเอง อู้5 บาท 10 บาท
เอาไปเถอะ
5 บาท 10 บาทลูกค้าจริง
5 บาท 10 บาท เอาไปเถอะ
อุ้ยถ้า2,900ส่งขึ้นเหนือก็ตกค่าส่ง600 อ่ะ
โอ้โห
ลูกหนึ่ง
ดูสิ ดูสิ ดูสิ
มา
พี่เขาตอบว่าไม่ทัน UK เดี๋ยวจบไลฟ์พี่ย้อนไลฟ์ดูได้นะ
อุ้ยฝั่งนี้สีคาวาอี้นะ คาวาอี้นะ
มาแล้ว
มาลุ้นว่าจะเจอไอ้นี่หรือเปล่า
สเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกง
วันนั้นที่เราเปิดเจอแหละฮาเล่ 2 ตัวแล้วก็มิกิ
ฮาเล่ หาว
4 ตัว
โอ้โห
วันนั้นที่เปิดลูกค้า อุ้ยดูแก
สเวตเตอร์ผู้ใหญ่ไปหรือยังคะ
สเวตเตอร์ผู้ใหญ่มีเปิดไปเมื่อเช้า
มีเปิดไปเมื่อเช้าค่ะพี่ อุ้ย My Melody หรอ
น่ารัก
ใช่ไหม My Melody
ใช่ครับ
My Melody ค่ะ
อุ้ยอยากดึงออกมามากเลยอะ
นี่ค่ะ
ดิสนีย์ค่ะ สวยมาก น่ารักอะ
อันนี้จะรวมทั้งเสื้อ
เสื้อและกางเกง
กางเกงใช่
นี่ค่ะ
จำนวนตัวเขาเยอะมาก
เป็น 500-600 ใช่
500 ได้ 500-600 ได้
500-600ชิ้นค่ะพี่สเวตเตอร์เด็กนะคะทั้งคอกลมทั้งสวมหัวเลย
ใช่ครับ
อุ้ย
สเวตเตอร์
อุ้ย
US เปิดไปหรือยังคะ เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เลยค่ะพี่ลูกเมื่อกี้เลย
เปิงเชอรี่ครับ
เชอรี่ค่ะ
แต่ว่าป้ายไม่มีนะ ป้ายไม่มีสวยอ่ะ
ต่อด้วยไนกี้ค่ะ
ไนกี้ค่ะกางัเกง
กี้คร บ
เลิศเด้อ
เปิง
อุ้ยแกน่ารักอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
เนี่ย
เป็นเชอรี่แบบ
ไซส์จิ๋วน่ารักอ่ะ
ถัก อุ้ยโปโลค่ะ
โลค่ะ
โลครั บ
นี่ลาฟลอเรนค่ะ
อุ้ยอันนี้เป็นเดทเหรอ เดทน่ารักมาก
อุ้ยมีสกรีนแบบสกรีนเท่มาก ฮะ ที่ ไม่ใช่
<laughs>
เนซึโกะ
เนสโก
เนซึโกะจัง นี่
Uniqlo
อุ้ยเยอะมากอันเนี้ยจำนวนตัวเยอะมากเยอะจริงต้องไปแบบไวละ
เยอะจริง ต้นทุนตกตัวละ10 บาท 5 บาท
นะเนี่ย H&M ใครอยากได้วันนี้ทำไมคะ
ใครอยากได้วันนี้
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีค่ะ
ก็มี
ส่งฟรีให้นะ ถ้าใครอยากรับลูกนี้ รอรหัส CF สักครู่นะคะพี่
ใช่เดี๋ยวหนูทำรหัสให้สักครู่แม่ คือเยอะมากจริง อาจจะมีแบบเสียเปื้อนเลอะเฟดเก่าอย่างเงี้ยแม่มีนะมีค่ะทิ้งมีนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเป็นเกรดหัวกลางหางเลย แต่พี่สาวคืออุ๊ยใช่ปะ
เอาไปทำ
ใช่ปะ
ได้ อุ้ยออกแล้วหนึ่ง
มาแล้ว
มิ
มิกรี
มิ กี้
เฮาค่ะ
มิกี้มาแล้ว
มาแล้ว
มีประมาณกี่ร้อยตัวคะ อันนี้ ประมาณ500ถึง600ได้ค่ะพี่ พี่เขาตอบถามว่าน้องพลอย พี่ว่าเอา US หรือ UK ดีคะ
เอา US หรือ UK พี่เขาตอบอยากได้เป็นสเวตเตอร์ล้วนน่ะเอา UK นะ แต่ถ้าอยากไปลุ้นมันๆเหมือนเมื่อกี้ก็
US
US เลย ใช่ ถ้าแบบเราจับราคาไม่ค่อยเป็นน่ะแม่ก็ ไอ้นี่เลย UK พลอยว่าเพราะว่า UK งานมันสะอาดแล้วมันก็คือมันขายได้ในราคาแบบร้อยร้อยทั้งร้านอะไรเงี้ยคือขายได้ทุกตัว
รหัส CF มาได้เลยครับ
เอาหนู10ค่ะ
รหัส CF รีวิวลูกนี้นอหนู10 ครับ
ค่ะ ลูกไม้นอนหนู11ค่ะ มีเก็บปลายทางไหมคะ ตอนนี้เราไม่มีนะคะ
ยังไม่มีนะ
อิงนี่คร
อิงังี้
บ
นี่ค่ะ
ค่ะ
มิกกี้ค่ะ
มิกกี้ค่ะ น่ารักมาก
ฮับซิปมี ไว้
ลูกรีวิวโซเอาค่ะ
โซเอาครั บ ขอบคุณมากครับ
ใครไม่ทันลูกนี้เอานอนหนู11เป็นลูกใหม่ได้นะคะ
แม่คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม100
ใช่อุ๊ย
โล2,900แล้ววันนี้ส่งให้ฟรีอีกอ่ะ
ฟรีอีกคุ้มมาก วันนี้วันเดียวเท่านั้นครับ
ตัดวันนี้คุ้มที่สุดแล้ว
อุ๊ยอันนี้เป็นแบบเต็มตัวของเด็ก MLB ค่ะ
ใช่ อุ้ย MLB ค่ะ
ค รับ
MLB นะ
บอดี้ก็เท่เลย
เท่เลย เป็น body
สวยมากนอหนู 11ขอบคุณมากค่ะ
มันมีแบรนด์อะไรอีกที่แพง มิกี้ เมโซเปียโน
ไม่ต้อง
นะ
sweater hood ไปหรือยังคะ
เตอร์
เปิดไปแล้วลูกแรกเลยค่ะ
กางเกงแชมเปี้ยนค
จะเป็น sweater hood หญิงนะคะ
รับ
ฮูดหญิง ญี่ปุ่น แชมเปี้ยนค่ะ
เพิ่งมาค่ะ
ตอนนี้เปิดงานเด็กอยู่นะคะ
fleece เด็กไปหรือยังคะ
ฟีเด็กยังเลยค่ะ
fleece เด็กยังไม่ไปค่ะพี่ อุ้ย อันนี้ H&M ค่ะ
H&M ค่ะ
<laughs>
เนี่ยแล้วก็เป็นของ
ถ้าใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์นอหนู11เข้ามาได้เลยค่ะ รอแจ็คเก็ตเกาหลีเด็กค่ะ
รอค่ะได้
ได้ค่ะพี่ได้นะ
ค่ะ
Baby Gap ค่ะ
พี่แก
รถไททัน กางเกงเด็กก็มีแบบสวยๆเยอะเลยนะ
ใช่
โหเยอะมากอะ
แล้วแบรนด์เขาแบบได้
ขอโกยได้ไหม
ต้องโกรย
ขอโกยได้ไหมเพราะว่ามันเยอะมาก
มาทางนี้
อุ้ยอังปังแมนเหรอ ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่อังปังแมนค่ะ
100 โลเลยนะเนี่ย
นี่สีเขียว
เยอะมาก
เยอะจริง อุ้ย
เป็นสู
อันนี้มันเป็นอะไรนะพี่พลอย เอ่ม
ชินามอนลี่ชินามอนไอไมเมโลดี้นั่นแหละเป็นเพื่อนกัน แก๊งกง
ฟีดรีวิววันนี้ไหมคะ
ฟีดเด็กวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดค่ะพี่แต่ว่าไปออเดอร์ได้เลยนะส่งฟรีทั้งโกดัง
เบบี้ดอครับ
เบบี้จอ
ได้แล้ว
แบรนด์ออกฉ่ำๆ
ได้แล้วแต่ว่าจะคาทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ
ฉ่ำมากการ์ตูน
ใช่ค่ะ
ตำหนิมีนะคะลูกค้าค่ะ
มีขุย
มีขุยมีเปื้อนเลอะ 1-20%
มิกกี้เมาส์อีกแล้วครับ
ลูกค้านอนหนู11มารัวๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ส่งฟรีค่ะ 2,900 ส่งฟรี
ใช่ครับ
พี่เขาตอบบอกว่าจะย้อนดู UK ก่อนแล้วค่อยโอนได้ไหมคะ ได้ค่ะพี่
ได้ค่ะ ได้เลยได้เลย
เปิงมิกกี้อีกแล้วครับ
เอาเหอะสวยมากอะ
รัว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 
สวยสวยสวย
คุ้มมากลูกค้าต้นทุนต่ำนะ
เปิงดิสนีย์
ตามคุณ
ดิสนีย์ค่
ครับ
วัย
ะ
นะคะพี่ อุ้ยงานเด็กอะลูกค้าใครอยากได้ไปเอาเลยนะสเวตเตอร์เด็ก
แบรนด์ฉ่ำมาก
แบรนด์ฉ่ำจริงแล้วก็
เปิง
คุ้มจำนวนตัวคุ้ม
ใช่ เยอะมาก
แถมวันนี้ส่งให้ฟรี
ยูนิโคครั
Uniqlo ค่ะ
บ
สวยอะลูกค้า
เจอรี่
เปิดวอร์มไหมคะ
วอร์มไม่ได้เปิด
วันนี้จะยังไม่ได้เปิดนะคะพี่แต่เดี๋ยวหนู
ทอมแอนเจอรี่ครับ
list มาไว้เป็นพรุ่งนี้นะ
แต่ว่าวันนี้นะถ้าซื้อก็คือได้เลยโปรส่งฟรี
ซึ่ง
ใช่แต่ถ้าวันนี้พี่ซื้อก็จะได้เป็นโปรส่งฟรีไปเลยนะ
เปิง
ใช่ค่ะเฉพาะลูกค้าสั่งซื้อและโอนวันนี้นะคะ
อาดิดาสครับ
อาดิดาสค่ะ น่ารักเนาะของเด็กอ่ะ
รัวรัว
มันตะปุกตะปิกเนาะ
ใช่
แมนน่ารักมาก
พอเราเห็นแบบเป็นแบรนด์อ่ะ มันแบบคาวาอี้อ่ะ
มันคาวาอี้น่ะมันเลิศมันปัง
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
ชิโนบุค่ะ
ชิโนบุครับ
อุ้ยชิโนบุ
นี่แล้วก็เป็นเสาหลักเหมือนกันอันนี้แกมันเป็นป้ายของเขาเลยนะป้ายลิขสิทธิ์
ใช่ครับลิขสิทธิ์
ลูกค้าบอกว่ากระสอบนี้คุ้มมากค่ะ
คุ้มจริงคร
คุ้มจริงัค่ะ
บ
ขอบคุณมากค่ะ
หนูให้ดูคอ
ใครไม่ทันลูกใหม่มาได้เลยครับ ไม่ทำแบบ
ลิขสิทธิ์แท้ลิขสิทธิ์แท้
สนูปี้
สนูป
สนุปปี้ครับ
น่ารัก
วอร์มเป็นป้ายอะไรคะ
โปเก
กางเกง
กางเกงวอร์ม
มอนครับน่ารักมาก
วอร์ม KWE ค่ะ
KWE ค่ะพี่
มีเปล่าวะดูก่อน
เดี๋ยวเช็คงานให้อีกทีนึงนะ
เช็คให้สักครู่ครับ เออ
ของเด็กมันน่ารักจังวะ
มีกางเกงวอร์ม KWE ค่ะ
น่ารักมากชิมาชิมา
7,500
มีกางเกงวอร์มของ KWE ค่ะพี่ 7,500 บาท
ซาร่าครั บ
ซาร่าค่ะ
แล้วก็กางเกงวอร์มป้ายโกด 8,500 ค่ะ
อาดิดาสครับ
แล้วก็มีกางเกงวอร์มของไปโกค่ะ 8,500 บาทค่ะ
มี2รุ่น
เออ
อสูร
<laughs> เดินเข้ามาซื้อ
เราอ่ะโอ
มันเป็น้มุก มันเป็นมุก
เดี๋ยวมีคนรับส่ง
ถ้าใครอยากได้ลูกนี้นะนอนหนู
สิคร
ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่นะนอนหนู 11
ับ น่ารักมากลิขสิทธิ์แท้ด้วย
ลูกรีวิวขายแล้วนะคะ
ใช่ครับรับลูกใหม่มาได้เลย
H&M ค่ะ
H&M ครับ เอออาดิดาสครับ
Adidas จ้าเอาจริงๆนะไม่ค่อยเจอขุยเขานะ แบบถ้าเจอก็เจอน้อย
กางเกงน้อยด้วย
ใช
กางเกงไม่ค่อยเย่อะนะ
ส่วนใหญ่จะออกเป็นเสื้อ
เออ
แพนด้า 24F 90 โลกระโปรงยาวยังมีไหมคะ หมดใช่ไหมพี่พลอย
เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
เจ้าแมนครับน่ารักมาก เออ
90 โลมีนะคะ
90 โลยังมีค่ะพี่ กางเกงเอ้ยกระโปรงยาวนะคะ
90 โลมีค่ะ 6,500 บาท
6,500 บาท
ถ้าเอาบอกนะเดี๋ยวทำรหัส
1,500บาท
ถ้าเอาบอกหนูนะ เดี๋ยวหนูสร้างรหัสให้
เออ
331 งาน US ค่ะ เสื้อยืดเด็กงาน US นะ331ที่พี่เขาถามมา
อ๋อ 331 เป็นงาน US นะคะพี่
งาน US นะคะงานจีนไม่มีงานจีนจะทำเป็นแค่รวมบางอย่างเดียว
เอออาดิดาสคร
งานจีนจะไม่มีจ้าเอ้ยโปโล
ั บ
อุ้ยอันนี้ Toy Story
อุ้ย
แมนการ์ตูนแบบว่านัวนัวเลย
Toy Story
นัวนัว
อืม รัวรัวนัวนัวเลย
นัวนัว
เอออิงนิดครับ
ไปนะลูกค้าจะไปงานตัวถัดไปแล้วนะ มันเยอะมากเลย
นี่ครับ น่ารักมาก
ของไอวีพี่ว่าเราอยู่ในนี้เดี๋ยว อุ้ยอันนี้ชื่อคันนี้ค่ะโปโลลาฟลอเรนชนะ
เออ
ลูกค้าบอกว่าสวัสดีค่ะน้องพลอยพี่อยากได้เสื้อแจ็คเก็ตฟีตลาด ลงตลาดเหรอคะพี่
เออฮัลโหลคิตตี้ครับ
อยากได้ฟีด
เออ
พี่อรุณพรสวัสดีค่ะ
อุ้ยอันนี้มัน
เนี่ยสัญญากับพี่ว่าจะไปลาวยังไม่ไปเลยยังไปไม่ถึงเลยแม่
<laughs>
ยังไม่ออกไปเป็นคนไทยตอนนี้
เขา น้องชินจัง
ชินจังค่ะ
นะคะชินจังค่ะอยากได้ฟีดหรอ
อุ้ย สไปเดอร์แมนเหรอ
ปะได้เลย
ฟี
ไม่ใช่
ด
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
จ้า
อุลตร้าแมน
อุลตร้า fleece ถ้า fleece ตอนนี้มีงานรวม fleece พี่อรุณพรมีงานรวม fleece รวม fleece FJ ราคา 1,900 แต่ถ้าพี่อรุณพรอยากได้เป็นแจ็คเก็ตตอนนี้นะคะ ที่มีเอาได้เลยอ่ะ หนูจะมีเป็นของเกาหลี 80 โล 3,900 ที่เอาได้เลยค่ะพี่อรุณพรนะคะ ถ้ารองาน KWE ต้องรอสิ้นเดือนเลยอ่ะพี่ทันไหมอ่ะเพราะว่าบางคนคือหนาวแล้วไงเริ่มขายแล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่ถ้าใช้ด่วนจริงๆเอาเป็นเกาหลีไปก่อนได้นะลูกค้า นะคะ น่ารักน่ารักของเด็กจะไปแล้วนะแม่เดี๋ยวจะไปงานตัวถัดไปแล้วแบบรวดเร็ววันนี้
ครับ
เอาแบบรวดเร็ว
แบรนด์การ์ตูนคือฉ่ำมาก
ใช่ก็คือคละทั้งสวมหัวทั้งผ่าหน้านะลูกค้าแล้วก็คละสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood คละทรงเลยคละรวมกางเกงด้วยลูกค้า นะคะคละรวมกางเกงด้วย 2,900 นะวันนี้ส่งฟรีพี่อรุณพรมีจะเอาอะไรเปล่าวันนี้หนูส่งฟรีนะค่าส่งฟรี ลูกค้าโปร10 เดือน 10ค่ะวินี่ยูนี้ค่ะกัน UV ยูนี้ออกด้วย นะคะวิยูนี้อีกแล้ว
ปังแมนครับ
อันปังค่ะลิขสิทธิ์แท้แบรนด์แท้เนี่ยจะลุ้นได้ในกระสอบค่อนข้างเยอะลูกค้าแบรนด์เอิร์ธค่ะนี้มีเก็บขุยมีซักนิดนึงนะลูกค้าถามว่ามีเปื้อนเลอะมีเป็นขุยไหมมีนะคะตีให้
เอิร์ธค่ะ
1-20% รุ่นนี้ราคามันถูกพี่เขาไม่ได้แยกหัวกลางหางให้น้ำหนัก100 กิโลเต็มๆจำนวนมันจะค่อนข้างเยอะนะลูกค้า
มาเวลครับ
มาเวลค่ะ หัวก็คัดได้ นะคะเนี่ย หัวน่ารักน่ารักคัดได้เยอะเลย
ปึ้ง
โอ้โห
ลายเน้นๆเลย
ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรวะ
เซเว่น
การ์ตูนอะไรสักอย่าง นี่น่ารัก เสื้อยืดเด็กยังสั่งได้อยู่ไหมคะยืดเด็ก หนูสั่งได้ค่ะพี่สั่งได้แต่เดี๋ยวหนูดูเบอร์ให้ก่อนนะกระโปรงทำรหัสให้ได้ไหมหนูทำรหัส
กำลังทำค่ะพี่
24F เนาะโอเค331พี่สาวเอาเป็นเบอร์ไหนคะเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ sabuyorder เราลง preview ตัวไหนไป ลงเบอร์ไหนไป
เก็บเลยเก็บเลยไป
เก็บเลยตัวนี้เดี๋ยวไปงานตัวถัดไปกัน นะคะ ยืดเด็กเบอร์2ค่ะยืดเด็กเบอร์2ลูกค้า ราคาเท่าไหร่3311ดอกจันเดี๋ยวหนูทำรหัสให้เลย เดี๋ยวหนู เดี๋ยวทำรหัสให้ CF เลยลูกค้าแป๊บนึงนะคะ3311ดอกจัน โปร 2,500 โปร 2,500 เดี๋ยวทำรหัสให้เลยค่ะพี่กันนิตาเดี๋ยวทำรหัสให้เลยได้ ทำได้เลย ทำ 24F ก่อน2งานกับ3311ดอกจัน แม่รอรหัสแป๊บนึงนะคะ แอดให้ใหม่
ไม่ว่า ค่ะหน้ากล้อง
ยื่นมือให้ไม้ดึงขึ้นหน่อยไอ้ไม้เดินมา
นั่งลง
จับมือ
ขอบคุณมากขอบคุณมึงมากขอบใจมึงมากที่ช่วยเหลือ
ขอบใจมึงมาก เอาอะไรต่อ
พี่พัชรีสเวตเตอร์ผู้ใหญ่เป็นป้ายไหนคะพี่เดี๋ยวหนูเช็คสต็อกให้ค่ะ นะคะงานนี้รหัสอะไร KWE 312A ค่ะพี่ สวยนะสเวตเตอร์เด็กคลาสเสื้อกางเกงงานญี่ปุ่น100 โล ราคาแค่ 2,900 ลุ้นลิขสิทธิ์ลุ้นแบรนด์ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่การ์ตูนลูกค้านะคะเสื้อกางเกงแต่ว่าส่วนใหญ่จะออกเสื้อนี่แหละนะคะ
พี่พลอย
ว่า
กระโปรงยาวมมา94ค่ะ
แล้วก็รหัสอะไร